ออกเดินทางครับ นครนายกครับผม
ว้าวทำไมมันส้มได้ขนาดนั้นน่ะ โห
ถึงแล้ว เขื่อนขุนด่านครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป เขาช่องลมกัน
ใช่
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปลงเรือกันแล้ว
นี้เราไปแบบรวมกับคนอื่นเนาะ ก็8 ถึง 9 คนคนละ200 บาท
ใช่ ถ้าอยากเหมา
แปด เออ
ก็1,500ครับ 1 ถึง 7 คน เรามาถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเรียกว่าอะไร
ลืมเหมือนกัน อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
พอถึงที่ปุ๊บสวยลืมหมดเลย
สวยมากค่ะ
สวยมากครับทุกคน ลุย เราจะเดินขึ้นข้างบนนู้นดูน้ำตกกันครับทุกคน
ลงมานู่น
ไป let's go
น้ำตกผางามงอน
อะไรนะ
ที่นี่คือน้ำตกผางามงอน
อ๋อจำได้แล้วเหรอคะ
แต่มีป้าย
เรามาถึงน้ำตก อะไรนะฮองเฮา
หรอเขาไม่ได้ยินเฮ้ยแต่สวยนะ
อะไรฮองฮองอะไรสักอย่างนี่แหละ
ไม่มีนะคะนะ
นะครับ
ไม่มีนะคะนะ
นะครับอย่าเบียดเขาสิครับอย่าเบียดเขาสิครับ
เขาไม่ได้เบียด
เบียดครับ
ไปเลยเดินดำเลย
เอาเร็ว ที่รักก็รู้ที่รักชอบชิดขวา
ก็อย่าอยู่ทางขวาเขาสิ
โอ้ระวังระวังครับ
ฉันคิดถูกไหม ไม่ยาก เชื่อ นี่ก็จะเป็นวิวแบบนี้เรารู้สึกว่าเราอยากซึมซับบรรยากาศมากกว่า
วงเล็บเหนื่อยแล้วครับ
เราก็เลย มานั่ง
แค่เดินที่แรกก็ปวดขา ที่สุดท้ายครับเขาช่องลม
รู้สึกว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามาช่วงเดือนมิถุนา เราจะเจอกับญาติเหมือนในรูปที่ดังๆนะคะเพราะว่าน้ำมันจะลงแต่ทีนี้มันเป็นฤดูกาลที่มีน้ำตกก็นั่งเรือชมน้ำตกแล้วก็เดินขึ้นเขาไปถ่ายรูป
มีอะไรครับ
มิถุนา ตุลา
<laughs> เอ๊ะมิถุนาก็กรกฎาสิวะ
มิถุนาก็กรกฎา